เราทิ้งปลาแล้วเราไม่เราไม่รับปลาไปด้วย
ฮะจริงจริงเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งไว้นี่แหละ อย่าให้ปลาว่ายน้ำมา อย่าให้ปลาว่ายน้ำตามมา เต้นเต้นมาเคยเห็นหิ่งห้อยริมแม่น้ำปะ เหรอ
เคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นริมแม่น้ำ
มารับแล้วมารับแล้ว
ตอนนี้เราขึ้นเรือกำลังจะไปดูหิ่งห้อยนะครับบีมคิดว่าจะเจอหิ่งห้อยไหมครับ
เออ
แต่ที่เราเจอเนี่ยผัดไทยกลับบ้านแล้วเนี่ย
เรามาตั้งแต่ผัดไทยขายต้นผัดไทย
อ่าผัดไทยขายหมดแล้วกลับบ้าน นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับตอนนี้เรือของเราออกเดินทางแล้วไปดูหิ่งห้อย บาย นั่งเรือทั้งกลางวันกลางคืนเลย <laughs> หุยตอนนี้มืดมากเลยอะมืดมืด
มองไม่เห็นเลย
เขาจะเขาจะพาเราไปทางไหนครับเนี่ย โอ้ มืดเลย มืดเลย
บีไม่เคยนั่งเรือตอนคืนนะ
ใช่ ข้างหน้าเรือเราก็จะมีไฟนะครับ อ๋อถ้าไปดูหิ่งห้อยเราออกมาเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าไปชมวิวเลี้ยวขวา อ่า
ทางซ้ายอีกไม่
เน่เราก็ผ่านตลาดอัมพวานะครับบีมนี่โรงพัก สถานีตำรวจ เออ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ เรามาถึงสะพานอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ เราจะลอดใต้สะพานแล้ว ใช่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นนกเลย เนี่ยก็อยู่อะ ตัวขาวๆ
นกกระยางเหรอ
ไม่รู้อะว่าใช่นก กลางคืนอาจจะถ่ายมองไม่ค่อยชัดนะเพราะมันมืด อุ้ยนี่ไงหิ่งห้อย อะไรอะ
หลอดไฟ
อ๋อหลอดไฟเหรอ
นี่สะท้อน
อ๋อ
เรืองแสง
เนี่ยดูดิเรือไฟข้างหน้าก็จะเป็นแบบเนี้ย อ่า โอ้ยเราลอดใต้สะพานแล้ว โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห เรือเรือชนคลื่นครับเรือกระแทกคลื่น นี่ไงบีมนี่ไงนี่ไง บนบนปลายต้นไม้ บนบนต้นไม้
นั่นไงแวบๆแน่
ใช่ แต่ป๋าไม่มั่นใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ
เริ่มต้นนั้นนะ
โอ้โหเพียบเลยครับต้นนี้
เยอะแยะเลย
เอออันนี้ก็เห็นครับ นี่นี่นี่ใกล้มากดูเห็นไหม กระพริบแป๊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 บแล้วบิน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 แล้ว
บินแล้ว บินเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันบินขึ้นมาแล้ว
เออ
นั่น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  เขาบินขึ้นมาแล้ว บินยัง
โหยังกับไฟต้นคริสต์มาสเลยอะกระพริบปุ๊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 บ
บินน่ะเห็นปะ
แจ๋วเลย เนี่ยต้นนี้ตรงปลายปลายเต็มเลยอ่ะ เห็นปะกระพริบกระพริบปั๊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 บ อ่าต้นนี้บินออกมาด้วยนั่นน่ะกระพริบปั๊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 บ โอ้ต้นนี้เพียบเลยครับบนยอด
อุ้ยนั่นตัวใหญ่
กระพริบปิ๊บปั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 ๊บ
ยากบินบินนั่น
เนี่ยตัดกับแสงฟ้าเนี่ยเห็นไหม ตัดกับแสงของท้องฟ้า
เก่ง เขากระพริบพร้อมกันได้ไง
โอ้ต้นนี้เยอะครับทุกคน
อืม
เยอะมากเยอะมาก วิบวับวิบวับเลยหลวงพ่อคงครับ พ่อคงครับผม บรรยากาศกลางคืนดีนะ เรือก็พาเรา ไปชมวิวต่อนะครับหลังจากดูหิ่งห้อย ตอนนี้เรือวนกลับแล้วนะครับนี่ กลับไปตลาดน้ำแล้วโอ้เราผ่านร้านอาหารชื่ออะไรไม่รู้ครับ ใหญ่มากเลย
ผ่านเลยภาษา
สวยเลยร้านอาหาร โอ้ยตอนนี้เรือของเราขับเร็วมากครับ โอ้ น้ำดูน้ำดูน้ำ นี่ตอนนี้เราก็ ลอดสะพานกลับไปเหมือนเดิม ผ่านโรงพักแล้ว ครับ สนุกไหมบีมสนุกเหรอเป็นไงแม่บีชอบไหมสนุกดีบรรยากาศดี บาย ขากลับนี้ยังมันนะ ซิ่งเลยเรือขากลับ <laughs> แซ่บตามากเลยเหรอ โอ้กลางคืนสวยมากเลยอะไฟเนอะ กลางคืนไฟสวยอะ ถึงแล้วครับก้าวระวังระวังนะบีมขึ้นระวังนะ อ่าไประวังนะบีมอ่า บีมบีมบอกพอมาเข้ามาในเขตตลาดแสบตา
โอ้น้องบีมเขาโตกี่ขวบแล้วเนี่ย
ซื้อบวยซื้อบวยร้านป้าป้ารู้จักบีมด้วย
รู้จักสิชอบดูบีม
<laughs> บีม
บีมโชว์ใส่ใหม่ป้าเนี่ย
<laughs> โชว์ใส่ไหม
บีมโชว์ใส่ใหม่ยายด้วยบีม
อร่อยครับ
บีมโชว์ใส่ใหม่ยายด้วยบีม
บีมถือสายใหม่ให้ให้ยายหน่อย
ยายจะไปบอก เอฟ ซี บีม
อืม
เอาย่าง นี่หล่อด้วย
อืมขอบคุณครับแล้วก็เอากลับบ้านเลยสายไหมยาย
แล้วถุงเล็กถุงใหญ่ครับป้าบีมเห็นไหม เอฟ ซี บีมเต็มเลย
ถุงเล็กครับถุงเล็ก
งานมาละ
ขอบคุณครับพี่
จริงใช่ไหม
อืมบวยอร่อยมาก
โอ้เห็นดีเดี๋ยวไปให้น้องแอมดูน้องไวโตไวมากเลย ติดตามทุกวันเลย ใช่ชอบดูโตแล้วก็ยัง
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นรถ ออกจากตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะ เราจะกลับบ้านกันแล้ว
ใช่กลับบ้านแล้ว
โหวันนี้สนุกมากๆเลยอะ มากันตั้งแต่กี่โมงนะป๊า
สองโมงครับ
โอ้มากันตั้งแต่สองโมงบีมสนุกไหมครับ
สนุกมากเลย
เพิ่งจะกลับเนี่ย
วันนี้นั่งเรือไปสองรอบนะ
อืม
นั่งเรือชมเกาะรอบหนึ่งตอนกลางตอนตอนเย็นแล้วก็ตอนมืดนั่งเรือดูหิ่งห้อยด้วย
ใช่
โอ้สนุกเลย
ชมเกาะจะไปทางขวา ชมหิ่งห้อยจะไปทางซ้าย
ถูกต้อง
เออ
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแม่บีน้องบีมครับเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย อย่าลืมกระทืบไลค์แบบนี้ด้วยหรือต่อยไลค์
ต่อยไหลเลยเหรอ
ไม่ไหลเมียเออ
โอเค